ลดการกินแป้งน้ำตาลลงอย่างไรให้หุ่นสวยสำหรับคุณผู้หญิงคันไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้เรื่องของการลดน้ำหนักสำหรับคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้น แล้วก็เป็นคุณแม่หลังคลอดมาฝากกันนะคะ โดยใช้ความรู้แล้วก็การปฏิบัติตัวที่ถูกต้องหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือว่ายาลดน้ำหนักใดๆทั้งสิ้น หากเราเคร่งมากจนเกินไปในเรื่องของการรับประทานแป้งหรือว่ารับประทานน้ำตาลนะคะ โอกาสที่เราจะมีตะบะแตกเมื่อเราต้องการรับประทานไม่มีความสุขในการกินนะคะ หรือบางคนลดปริมาณแป้งมากจนเกินไปเนี่ยส่งผลทำให้ ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงหรือมีการท้องผูกเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็หาก เราไม่มีความสุขนะสักวันหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะตะบะแตกรับประทานมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดภาวะโยโย่กับตัวของคุณผู้หญิงเนี่ยเกิดได้ง่ายมากๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะลดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะสำหรับแป้งหรือว่าน้ำตาล หากใครที่เคยรับประทานแป้งเยอะๆนะคะ ก็ค่อยลดปริมาณลงไม่ควรที่จะหักดิบมากจนเกินไป การลดน้ำหนักแบบโลคาร์บนะคะ ก็คือการรับประทานแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตให้น้อยๆที่สุดนะคะ ควรที่จะกินโปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เพื่อทดแทนปริมาณ low carb ที่ลดไป แล้วก็ไขมันก็ยังสำคัญนะคะ ไขมันดีนะคะที่ควรจะเลือกรับประทานหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็เส้นใยอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะหากบางคนลดแป้งไปโอกาสท้องผูกเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็ควรอาหารที่มีเส้นใยมากขึ้นหรือว่าดื่มน้ำให้มากขึ้นนั่นเอง4วิธีนี้เป็นข้อปฏิบัตินะคะสำหรับคนที่ต้องการลดแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตลงอย่างไรให้หุ่นสวยแบบค่อยเป็นค่อยไป อันที่1นะคะก็คือควรเลือกนะคะสารอาหารนะคะในการกินคาร์โบไฮเดรตนะแต่ก่อนเราอาจจะเคยกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะคะอาจจะเป็นพวกข้าวขัดสีขนมปังขัดสีต่างๆเราก็ควรที่จะเลือก คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแทนนะคะเช่นพวกข้าวไม่ขัดสีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวซ้อมมือนะคะหรือถ้าขนมปังก็เป็นขนมปังโฮลวีตตัวนี้จะช่วยนะคะในการที่เรารับประทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยลดน้อยลงทำให้อิ่มท้องได้นานขึ้นแล้วก็ไม่ต้องรับประทานมากขึ้นเหมือนคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนั่นเอง แล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปหรือว่าอาหาร fast food ต่างๆนะคะเพราะอาหารเหล่านี้ปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูง นะแล้วก็การกินอาหารก็คือต้องกินโปรตีนให้เพียงพอนี่เน้นย้ำมากเลยนะคะถ้าคุณแม่จะลดน้ำหนักโดยการลดแป้งต้องโปรตีนให้พอไม่ใช่ลดหมดทุกอย่างนะคะร่างกายของคุณจะเหนื่อยเพลียแล้วก็โทรมเพราะฉะนั้นลดแป้งเพิ่มปริมาณ โปรตีนนะคะลดแป้งเพิ่มคาร์โบไฮเดรตแล้ว เส้นใยนะคะ เพิ่มโปรตีนแล้วก็เส้นใยให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย หากต้องการรับประทานน้ำตาลก็ให้ใช้สารแทนความหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหญ้าหวานหรือสตีเวียนะคะ ไซติตอนหรือว่าอิริทินอลนะคะ นี่คือสารแทนความหวานที่สามารถรับประทานได้ ข้อที่2นะคะก็คือเลือกรับประทานของว่างนะคะที่เป็นโปรตีนหรือว่าเส้นใยแทนนะคะ ระหว่างมื้อหากเรามีการหิวในช่วงการลด แป้งในช่วงแรกนะคะ หลีกเลี่ยง แป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว หรือว่าน้ำตาลของหวานนะคะ ควรที่จะกินเป็นอาหารธรรมชาติ อาจจะใช้ของว่างเป็นโยเกิร์ต หรือว่าผลไม้ตามฤดูกาลแทนที่ไม่หวานจัดจนเกินไป ข้อที่3นะคะก็คือควรเพิ่มปริมาณโปรตีนนะคะให้มากขึ้นในระหว่างมื้อ เพราะจะทำให้เราอิ่มนาน ไม่หิวจุกจิกระหว่างวัน เช่นการเพิ่มไข่ต้ม ไข่ตุ๋นนะคะ ลดปริมาณแป้งลงก็เพิ่มโปรตีนนะคะจากไข่ต้มไข่ตุ๋นอันนี้ใช้แทนได้วันหนึ่งนะคะ เราสามารถรับประทานไข่ได้ถึงวันละ 2-3 ฟองนะคะต่อ1วัน หากใครมีปัญหาเรื่องของ ไขมันในเลือดสูง หรือว่าเป็นโรคอ้วนก็อาจจะรับประทานแค่ไข่ขาวนะคะ ไข่แดงก็รับประทานได้นิดหน่อยนั่นเอง แล้วก็ข้อที่4นะคะก็คือควรลดหรืองดเครื่องดื่มหรืออาหารหวานๆนะคะ ที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบมากๆ อันนี้แนะนำว่าควรจะงดนะคะ ดีที่สุดหากงดยังไม่ได้ทันทีก็ค่อยๆลดลงนะ ของหวาน น้ำหวาน น้ำอัดลมต่างๆนะคะ ชานมไข่มุก หรือพวกกาแฟนะคะ ที่ใส่นมใส่น้ำตาลเยอะๆ อาจจะเริ่มแรกรับประทานหวานน้อย 50% 20% ก็ได้นะคะ ค่อยลดลงมานะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะกระตุ้นให้เราหิวบ่อย แล้วก็อยากกินคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นนะคะ น้ำตาลกินคาร์โบไฮเดรตมากก็จะแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาลมาก ก็สะสมไขมันมากนั่นเอง หากยังเลี่ยงไม่ได้ก็แนะนำแล้วใช้สารแทนความหวานนะคะ แทนน้ำตาลเนาะ เช่นหญ้าหวานเนี่ยก็แนะนำมากๆ หรือถ้าใครอยากดื่มน้ำผลไม้ แนะนำว่าให้เป็นผลไม้สดๆตามฤดูกาล ไม่แนะนำให้เป็นน้ำผลไม้แปรรูปนะคะ เพราะน้ำผลไม้เหล่านี้ก็ยังมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากฝากสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่มีน้ำหนักมากขึ้นหรือว่า เป็นผู้หญิงหลังคลอดต้องการลดน้ำหนักนะคะ โดยการลดแป้งเนี่ยจะทำอย่างไรไม่ให้ร่างกายเราโหยเลยหิวมากจนเกินไป มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในตัวของคุณแม่มากเกินไปก็ค่อยๆลด ค่อยๆหาสิ่งที่มาทดแทนนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นต้องการลดน้ำหนักแบบโลคาร์บค่อยๆปฏิบัติกันดังนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ